สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับผมในช่อง YouTube นะครับผม วันนี้ครับอยู่กับเซลโยนะครับในช่อง YouTube นะครับเซลโย รถมือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำรถครอบครัว อีกคันหนึ่งนะครับผมเป็นเจ้า TOYOTA FORTUNER ปี สองพันเจ็ด นะครับ ราคาเบาๆเลย รถครอบครัวผ่อนสบายๆ เก้าพัน ปลายๆ มา เจ้า TOYOTA FORTUNER นะครับ สามจุดศูนย์ V Auto โฟร์ Wheel ปี ศูนย์เจ็ด ครับผม เดี๋ยวเราไปชมราคากันที่หลังนะครับ ก่อนเราจะไปชมรถ โปรดกดติดตามให้เทลโยหน่อยนะครับ นี่ครับผม รถเพิ่งลงมาเลยนะครับผม เพิ่งมาถึงเลย คันนี้นะครับ เป็นรถเทิร์นนะครับ รถบ้านนะครับ เอามาเทิร์นที่เต็นท์เลยนะครับผม ลูกค้าอยากเปลี่ยนรถนะครับ เรารับซื้อนะครับ มาเลยนะครับ ซื้อเสร็จทำรีวิวเลย TOYOTA FORTUNER นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เราดูสภาพภายนอกก่อน นี่ครับผม เป็นสีเทานะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แม็กอลอยเดิมๆ นี่ครับ สภาพด้านข้างยังสวยงามอยู่เลยนะครับ นี่รถขายเสร็จเรารีวิวเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ เรารีวิวให้ดูสดๆเลยนะครับ รถเราเพิ่งซื้อเข้ามาสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จเราจะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เราดูสภาพรถนะครับ สวยเลยนะครับ เป็นรถครอบครัวที่ทุกท่านอยากได้นะครับ ราคาผ่อนสบายๆเลยนะครับ เก้าพัน ปลายๆคันนี้ นี่ครับสภาพเราซื้อมานี่ดูสภาพเลี่ยมแพบเลย นี่ครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ถ้าเข้ามาคุยกับเซลโยได้เลยนะครับผม นี่ คันนี้นะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ V ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ Auto โฟร์ Wheel เราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวรถล้างเสร็จเราจะมารีวิวกันอีกรอบนะครับ